จอยแท้ คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลย Chalarm Shop ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาเล่นแผนแชมป์ Super Cup นะครับผมครั้งล่าสุดที่ผ่านมานี่นะฮะก็เป็นแผนของตันเตนะครับที่เขาเปลี่ยนนะฮะหลังจากที่ในนัดชิงเนี่ยเขาโดนนำอยู่สองเกมใช่ป่ะแล้วก็เขาเปลี่ยนการยืนตำแหน่งนะครับผมมาเป็นแบบนี้นะฮะก็สามารถพลิกเอาชนะสามเกมสุดท้ายได้เลยทีเดียวนะครับผมลูกศรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับอันนี้ลูกศรเกมรับนะครับอันนี้ก็ผมลองเซตดูเป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าเราไม่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าลูกศรเขาเป็นแบบไหนนะครับผมส่วนแท็กติกก็แบบนี้นะฮะผมเลือกมาเป็นแท็กติกอันที่หนึ่งนะครับผมมีหกอันนะครับตามนี้เลยนะครับขึ้นไปเลยนะฮะ หกอันนะฮะผมเลือกมาเป็นอันนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นอันแรกนะ โอเค ประมาณนี้ฮะ จัดไปลุยเลยครับวันนี้มาลองเล่นดูนะครับ อีกฝ่ายเล่นเอ่อ สี่ สี่ สอง นะครับผมก็ฟูลเลเจนนะฮะจะสอบขึ้นด้วยนะเนี่ย โอเคลุยเลยฮะ ของเราเป็นห้าสามสองนะครับ ของอีกฝ่ายเป็นสี่สี่สองนะ อันนี้ผมจับเบเบ้มายืนเป็นเหมือนกลางรับนะครับ ก็ต่อบอลกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะอีกฝ่ายก็ไม่ได้ไล่อะไรมากนะ ผมก็ ขึ้นได้ก็ขึ้นแล้วกันนะครับ โอ้โหจ่ายติดเบคเคนบาวเวอร์เพิ่งซื้อมานะ เอามาลองเล่นดูครับ ตัวนี้ค่าส่งบอลมันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ค่าแบบเข้าปะทะประกบตัวค่อนข้างเยอะครับ น่าจะเล่นกองกลางได้ดีนะฮะกลางรับ ซี เอ็ม อะไรอย่างงี้นะ คือซื้อมาเนี่ยก็แอบหวั่นๆอยู่นะฮะว่าจะเป็นเหมือนพวก เอฟ เอ็น แบ็ก อะไรอย่างงี้นะ พี ซี พี ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าความเร็วมันไม่ค่อยเร็วมากเหมือน บริเจนนะครับความเร็วก็พอมีนะฮะแต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมาย โอเค กองหลังเราเยอะครับจังหวะนี้ นี่เฮ้ยโซเลส ทำดี โอ้โหจะพลิกมาไม่ได้ติดบาเลซี่ว่ะ บาเลซี่แม่ง บัง เบคเคิลบาวโอ้โหวิ่งไม่ทัน เบคเคิลบาวนี่ก็ใช้ดีนะครับผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ ไมเคิลเราดุบ ของเขาก็ไม่รีบนะฮะ ของเขาก็ จ่ายได้ก็จ่ายนะจ่ายไม่ได้ก็คืน ชิบหายละ อุ้ยโอ้โหเบลอนจ่ายเข้ามาแบบนี้ โอเคสวน จังหวะนี้นี่วิลลี่ คริสเตียนวิลลี่ครับผม จังหวะนี้ยังไง โยกเข้าไปดิยังไง ยังไงอือจานจานครับโอ้ยจานครับขอบคุณมากครับโอ้เกือบแล้วเกือบไม่ได้ยิงดีคานาวาโร่แม่งมาสกิดเราครับ เราสายจุดโทษนะสายเรียกจุดโทษนี่โอ้โหแม่ง ยิงไม่เข้าชิบหายแล้ว โอ้โห โอกาสทอง วิลลี่ <laughs> เฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ ชิบหายแล้วฮะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าชิบหายแน่นอนนะครับ ยังไงเพื่อน โอ้ไม่ได้ได้ไงวะลูกจุดโทษนะฮะแม่ง ไม่เขารู้ว่ะ แต่ผมแม่งยิงมุมนั้นทุกครั้งเลยนะเวลาได้จุดโทษครับ มันเป็นความเคยชินนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเวลอนเวลโอ้โหเวลอนเวลอนอยู่ดีแม่งก็ล็อกมาเลยก็โล่งเฉย โอ้เวลอนนะครับล็อกมาลูกนี้แม่ง โล่งเลยนะโล่งเลยดียิงไม่เข้านะครับ โอ้โหไม่ไม่น่าพลาดนะลูกเมื่อกี้เวลอนน่าจะยิงดีกว่านี้นะ จังหวะนี้ฮะเบเม่แม่งยืนนิ่งเลย มึงรอเลยเว้ยเบเม่ หรือว่าเขามีทริควะเขารอจังหวะอะไรหรือเปล่า ชิบหายละอือนี่ล่ะเฮ้ยเฮ้ยตอเลสเฮ้ยบังก่อน ล็อกไม่ล็อกด้วยยังไงวิโก้ โอ้ตอเลส จ่ายมาแบบนี้ คาฟู ยังไง โอ้ ยังบอลไม่ได้ครับ นี่ โอเคสวน สวนแล้ว หลุยส์โซเลส นี่ ตายมามีเอลี่แทงมาโอ้โหไม่ถึง ยังไงเบคเคนบาวอือหืออือหือ นี่ โซเลสยังไง โซเลสพลิกมาก่อน โอ้โห นี่ โซเลสยิงแม่งติด โอ้ โอ้โหหมดครึ่งแรกเลยครับ โอ้ครึ่งแรกยังทำอะไรไม่ได้นะครับเรามีแค่โอกาสเดียวเองนะฮะ ยิงเข้ากรอบฝ่ายละหนึ่งครั้งนะครับผม โอ้วีเอลี่แม่งยิงลูกนี้ไม่เข้าได้ไงวะ เขารู้ว่า <laughs> แม่งเอ้ยยิงไม่ดีเองด้วยแหละยิงไม่ค่อยแบบหนีมากนะฮะ โดนเซฟเฉยปะ เขาพุ่งถูกทางด้วยแหละ วันนี้แม่งใจเย็นชิบหายเลยวะ ไม่ เขาขึ้นไม่ได้เขาก็ไม่ขึ้นเลยนะเฮ้ย ตัดบอลได้ปะ ตัดบอลได้ของเรานี่ขึ้นไม่ได้กูก็จะขึ้น นี่ กาก้ากาก้ายังไง นี่ยกมา ลงดิมึง นี่ อือหือไม่ได้โซเลส โซเลสยังไง งงดิ งงดิโอ้โหไม่เงยยิงเสาแรกไม่น่าเลยว่ะน่าจะยิงเสาสองครับ โอ้จังหวะนี้ครับโซเลสนี่มันงง นี่เขาให้ดูด้วยโอ้โหเข้าใจดี เพื่อน อือผิดทางว่ะผิดทางว่ะ ของเรานี่ไม่เน้นชัวร์ เราเน้นบุกฮะ <laughs> บุกไม่ คนเยอะไหมกูก็จะไป กูก็จะไปให้ได้ เราแม่งสายบุก <laughs> บุกมั่วเลยนะบุกแม่งไม่มี ความหลักการใดๆทั้งสิ้นนะ คือกูอยากบุก <laughs> ส่งหลังไม่เป็น ไปขึ้นไปขึ้นอือไม่เงยไม่ได้ว่ะ คนนี้เขาแบบใจเย็นครับ ผมพยายามจะดักบอลเขาก็แบบจ่ายไม่ได้เขาก็ไม่จ่ายเลยเลย เอ้ยโอ้โหฟิโก้ ฟิกเอ้ยตอไอตอไอไอตอเลสเคลียร์ก่อน เคลียร์ โอ้โหไม่เงยมันกักกันเองนี่แหละน่าโกแหละมันจะเสียลูกแบบนี้ฮะ กองหลังแม่งเงย ขอนำหน่อยเพื่อนอืมไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้บอล สวนดิ สวนดิ ตอเลสว่ะไม่ใช่ตอเลสดิโซเลส โซเลสโอ้โหเดอะไซยี่ ตัว legend นะฮะไม่ใช่ ซี พี เหมือนเราเหมือนเราเน้น ซี พี นะครับ <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้ ตังเราน้อยครับเราเล่น ซี พี ไปก่อนเดี๋ยวตังเยอะเมื่อไหร่ก็จัดเวอร์ legend นะฮะ <laughs> เบคอนบาวเออร์นี่ legend นี่สามสี่พันล้านเลยนะ ซี พี นี่ยังโคตรแพงนะครับหกร้อยล้านหกร้อยล้านนี่แม่งคิดโคตรนานนะครับว่าจะซื้อดีหรือเปล่า โอ้ฟิโก้ครับ ยังไงเพื่อน ยังไงครับเพื่อนครับ อุ้ยโอ้โหนี่ไงโดนเตะมุมไม่เอ้ย โอ้ โคตรเซ็งเลยว่ะ โดนเตะมุมฮะ ต้องบุกละ คือเราไม่ค่อยได้บุกเพราะว่า เราแย่งบอลอีกฝ่ายไม่ได้นะครับอีกฝ่ายเขาแบบ เล่นแบบเน้นชัวร์ คือเขาไม่ได้เขาก็ไม่จ่ายครับทำให้แบบเขาไม่เสียบอล <laughs> แล้วก็ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ปักอืมไปขึ้นมาเออกูจะซัดอยู่แล้วแม่งติดอีก เฮ้ยบอลมาโอ้โหลืมไปจ่ายคือโคตรหลัง โอ้โหผมว่าผมแย่งบอลเขาไม่ได้แหละจังหวะเนี้ย บอลมาโอเค จังหวะสุดท้ายฮะ โอ้ถ้าแย่งบอลไม่ได้นี่ผมว่าไม่ได้บุกแล้วแหละเมื่อกี้คนนี้แม่งจ่ายบอลชัวร์เกิน จ่ายมา โดยังไง ยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ซัวเรสไอ้เงยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเดซยี่โอ้โหนิดเดียวหมดเวลาครับหมดเวลา โอ้โห โดนลูกเตะมุมลูกเดียว ยิงจุดโทษเขาไม่เข้าไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ไงล่ะ ก็มาพูดถึงแผนนี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็สำหรับแผนนี้เนี่ยผมว่ามันขึ้นบอลค่อนข้างง่ายกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ตำแหน่งกองกลางตรงกลางนี้ฮะมันเป็น ซี ดี เอ็ม นะก็นึกว่ามันจะลงต่ำๆก็ไม่ต่ำเท่าไหร่นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะชอบปรับเป็นแท็กติกที่ผมถนัดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัว ซี บี เนี่ยผมก็จะโยกขึ้นมาเป็นเอาไว้ประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ผมเนี่ยใจร้อนนะครับผมอยากแบบว่า pressing แย่งบอลเร็วๆนะฮะตรงกลางนะครับก็จะเพิ่มตรงกลางไปประมาณนี้นะแต่ว่ากองหลังมันก็จะรั่วขึ้นนะเพราะว่ากองหลังมันน้อยลงใช่ป่ะไปเพิ่มกองกลางอะไรประมาณนี้นะฮะก็แล้วแต่สไตล์แล้วกันนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบเล่นแบบกลางเยอะๆไว้ก่อนนะครับหลังรั่วช่างมันนะฮะเอาแบบแย่งบอลง่ายๆไว้ก่อนนะฮะผมนี่ใจร้อนนะฮะคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับใครกด subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ bye ฮะ